ก่อนที่จะเจอสีไม้ในราคา 20 บาทไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินนครพนม
เราได้
ที่นี่มีถนนคนเดินร้านจัดแต่งสวยมากจนจะกลับอยู่ละเลยหันไปเห็นน้องคนหนึ่งที่แบบดูตั้งใจขายของมาก แล้วเราก็หันไปเจอสีไม้แปลกๆกล่องหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเห็นแบรนด์นี้มาก่อน
เอาอันนี้หนึ่งอันค่ะ
แต่ด้วยความที่ต้องรีบกลับมากเลยไม่มีเวลาเลือกมากนักเลยได้มาแค่กล่องเดียว เพราะงั้นแล้วเราจะมาดูกันว่าสีไม้ที่เราแบบว่าช่วยน้องซื้อเนี่ยในราคา 20 บาทนี้จะสามารถเนรมิตงานวาดออกมาอะไรได้บ้าง
ไปลุย
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เอาได้ของเล่นใหม่มาเป็นสีไม้นะคะ เป็นสีไม้ราคาในราคา 20 บาท ไปช่วยน้องเขาซื้อมา คือพอเห็นน้องเขาแล้วแบบนึกถึงตัวเองสมัยเด็กไงที่แบบว่าออกไปกับแม่ค้าขายเงี้ยรู้สึกว่าอยากช่วยน้องซื้อแต่ว่าเวลาตอนนั้นมันแบบว่าเวลามันน้อยมากก็เลยซื้อมาได้แค่กล่องเดียวรีบคือต้องไปต่อก็เลยซื้อมาได้แค่กล่องเดียว จริงๆอะอยากกลับไปอุดหนุนมาก คือถ้าใครอยู่แถวถนนคนเดินนครพนมนะคะ สามารถไปอุดหนุนน้องได้นะน้องแบบตั้งใจขายของมาก ซึ่งสีไม้วันนี้นะคะ เป็นสีไม้ที่แบบว่าเฮ้ยมันเนื้อมันแปลกอะเนื้อมันแปลกในที่นี้คือแบบว่าคือมันมีความไม้แบบไม้จริง ๆ แล้วเขาก็เขียนตรงนี้ไว้ว่า non toxic คำว่า non toxic ที่อยู่บนพวกสีเนี่ยแปลว่าเด็กน้อยสามารถใช้ได้แต่ห้ามใช้กิน คือปลอดภัยต่อเด็กแล้วอะสิ่งแวดล้อม
ซึ่งมันน่าลองมาก
โดยตอนเราแกะกล่องออกมาที่เป็น first impression เนี่ยคือตัวกล่องเนี่ยน่ารักสีสดใสมาก พอแกะออกมารู้สึกได้ถึงความแบบเป็นไม้แบบไม้จริง ๆ อย่างที่บอกเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองกัน อย่างแรกเดี๋ยวเราจะพามาสวอชสีมาดูเนื้อสีของกล่องนี้กันก่อน จริงๆเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเนื้อสีไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการ texture ที่ลงกระดาษไปมากกว่า กระดาษอันนี้เราจะใช้เป็นกระดาษธรรมดาเลยค่ะ เป็นกระดาษวาดเขียนแบบจะหนากว่า A4 นิดนึง โดยเราเนี่ยจะเริ่มจากแม่สีสามสีค่ะ ถามว่าทำไมต้องเป็นแม่สีสามสี จริงๆอะแม่สีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่ว่าเราอะอยากให้ความรู้สึกที่ว่าความเป็นโทนร้อนโทนเย็นและโทนกลางอย่างเช่น ถ้าเป็นโทนแดงเนี่ยเราจะสามารถเข้มนรกแตกได้แค่ไหน เข้มยันสีพริกไหมมันจะขยี้ได้มากขนาดไหน หรือว่าโทนน้ำเงินเนี่ยเวลาเราลองเนี่ยเราก็จะดูว่าเฮ้ยมันดูแบบเป็นน้ำเงินที่แบบว่าน้ำเงินฟูๆหรือว่าน้ำเงินแบบว่าลึกมหาสมุทรอะไรขนาดนั้น เราก็เลยอยากลองโทนนี้แล้วก็โทนกลางปกติสีเหลืองเนี่ยเราจะใช้เวลาที่แบบว่าเอาไว้ blend อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมาลองด้วยกัน แต่เราจะเริ่มจากสีแดง ในส่วนของความรู้สึกของการลองสีเนี่ยคือให้ความรู้สึกเหมือนสมัยเด็กที่เราใช้ดินสอที่เป็นแบบดินสอไม้ใหม่ๆ
มัน ไม่ได้
ใช้ของที่มันมีความละเอียดมากนะมีความเป็นคลาสสิกในตัวเวลาลงสีออกมาเนี่ยมันจะเส้นมันจะดูฟ้าวๆสีมันจะไม่ได้แน่นขนาดนั้นจะไม่สามารถลงเข้มได้มาก
แต่ เวลา ถึง
แต่ว่าเวลาอ่อนเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีมากเลยค่ะถูไปเรื่อยๆ
พอ
เรารู้สึกว่ามันเนียนกว่าที่เราคิดมากๆ แต่จะว่าลงเข้มไม่ได้เลยก็ไม่เชิงนะคะ คือพอเราลองบิวอีกรอบนึงอะลงอีกรอบนึงมันก็มีความเข้มขึ้นทับอีกทีสีเนี่ยเขาจะมีความเนียนขึ้นระดับหนึ่งเลย
แล้วลง
มันแดงแบบว่าแดงพอสวยแดงเหมือนกับว่าลิปเราก็มีหลายเฉดมีแดงหลายเฉดแบบนั้นมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแดงแบบแซ่บจี๊ดลึกถ้าอยากให้สีเข้มขึ้นพอเราลงไปแล้วรอบนึงเนี่ยให้เราลงอีกรอบนึงก็จะเข้มขึ้นได้ สีน้ำเงิน สีของกล่องเดียวกันเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าสีน้ำเงินอะเรารู้สึกว่ามันเข้มกว่ารู้สึกถึงความได้น้ำหนักมากกว่าค่ะฉะนั้นส่วนตัวเราคิดว่าถ้าเวลาวาดจริงๆอะเราจะเน้นใช้สีน้ำเงินมากกว่าสีแดงใช้สีแล้วเทสสีแบบนี้เราจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยน้ำหนักงานของเราอะจะเอนไปทางโทนร้อนหรือโทนเย็นหรือว่าโทนร้อนแต่แซมเย็นเยอะๆสามารถใช้การ
เรา เพราะ คือเวลา เราก็
test นี้คำนวณล่วงหน้าได้ต่อมาก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะเป็นสีกลางแต่ว่ามันสั้นมากมันไม่มีกบเหลามันไม่แหลมมันหักมาแล้วอะหนูจะระบายสีหากบเหลาไม่ได้ได้กบเหลาเขียนคิ้วแม่ช่วยชีวิต
เออไม่เป็นไรหรอกงานลูกต้องสำคัญอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เรา setting ไว้นะคะเป็นผู้หญิงคนสวยค่ะคนนี้นี่เองจะเป็นรูปผู้หญิงแล้วกันเนาะพอเราร่างด้วยดินสอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการลบค่ะลบให้มันเห็นรอยแค่จางๆเวลาที่เราลงสีไม้เนี่ยมันจะไม่เห็นรอยดินสอมากมันจะแบบไม่มีดินสอมายุกยิกยุกยิก ปกติในการวาดภาพเนี่ยเราจะลงสีผมสีผิวสีผิวเป็นอย่างแรกใช่ไหมคะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาลงรายละเอียดที่สีผมก่อนยังไม่ได้คิดว่าจะเอาผมสีอะไรดีแต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากได้สีที่มีความเป็นเบตาดีออกสีน้ำตาลเหลืองทองประมาณนั้นซึ่งเวลาเราผสมสีเนี่ยเราก็จะใช้สีที่มันใกล้เคียงกันลงสีของเราไม่ยากค่ะจะเริ่มจากสีน้ำตาลที่เป็นกรอบหน้าของผมนั้นเนี่ยเราจะตามด้วยสีเบจที่มันเป็นสีส้มเพราะเราอยากได้ความเป็นเบตาดีนิดๆลงให้ทั่วหัวแบบนี้สังเกตได้ว่าเวลาที่เราลงเนี่ยเราจะลงตวัดเส้นเป็นแนวเดียวไม่ได้ทำทุกจุดนะคะแต่ว่าจะทำเฉพาะที่มีความเป็นเส้นผมเวลาเราลงแบบนี้มันจะทำให้เส้นผมมีความดูแบบเป็นเส้นมากยิ่งขึ้นที่เราทับสีอะไรลงไปในแนวเดียวกันมันจะทำให้เส้นผมเนี่ยดูสวยความเป็นเส้นอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของพวกดินสอไม้เลย
วิธี จากก่อน จะ อันนี้ เราเวลา ดูมี
พอลงสีส้มได้เรียบร้อยเนี่ยเราจะลงสีน้ำตาลเป็นเก็บขอบค่ะเก็บขอบที่แบบว่าช่วงบริเวณเงาหมวกเงาใต้หมวกเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นมาหน่อยเราก็จะใช้สีน้ำตาลตวัดแบบนี้ลงมาคือตวัดเหมือนเส้นผมเลยจริงๆแล้วเรามองว่าเสน่ห์ของสีไม้หรือดินสอเนี่ยอยู่ที่การทำ
จะ
texture บนกระดาษเวลาเราอยากได้ลายอะไรเนี่ยให้เราวาดลงไปเลย
คือ
พอใช้จริงๆแล้วอะรู้สึกชอบสีแดงอมชมพูน้ำตาลอันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าพอลงไปเนี่ยเรารู้สึกว่าถึงความเป็นแบบ ถ้าใครต้องการสีที่เป็นแบบ ginger ระดับหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากคือสวยมาก แต่ว่ามีข้อเสียนิดนึงคือสีเนี้ยจะลงเหนื่อย เพราะว่าแบบน้ำหนักมันไม่ได้แน่นมากใช่ไหมแล้วเราก็ต้องแบบลงทับหลายๆทีถึงจะได้สีที่ต้องการ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถือว่าสีสวยโอเค ซึ่งเวลาผสมสีอะไรแบบนี้ถ้าเราลงไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าอยากให้ส่วนไหนอ่อนให้ใส่สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่เรารู้สึกว่าสำคัญต่อการลงสีมาก แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีม่วง คือเราอ่ะไม่เคยเห็นม่วงตัวนี้ในสีพวกแบบเวลาซื้อมาไม่เคยเห็นม่วงนี้ ม่วงเนี้ยมันจะออกม่วงที่มีความเป็นน้ำเงินหน่อย ซึ่งม่วงน้ำเงินเนี้ยผสมสีผมสวยมาก ถ้าเราอ่ะอยากได้ความที่แบบว่าเฮ้ยอยากให้สีผมส่วนไหนอ่ะเข้มเป็นพิเศษ สมมุติสีผมเราลงสีน้ำตาล แต่ว่าถ้าเราต้องการได้น้ำตาลเข้มแบบเข้มขึ้นอีกเนี่ยให้ผสมสีนี้เข้าไป แต่ว่าเราอย่าลงน้ำตาลเข้มมาก ให้ลงน้ำตาลครึ่งนึงก่อน แล้วก็ค่อยทับตัวเนี้ยไปครึ่งนึง แล้วก็ต่อจากนั้นอ่ะถ้ารู้สึกยังเข้มไม่พอค่ะ ให้ผสมตัวที่เป็นสีน้ำเงิน หรือไม่ก็สีดำลงไปก็ได้ ลงน้ำหนักมือให้ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วค่อยเร่งด้วย2ตัวนี้ อยากได้อ่อนให้เร่งเหลือง แต่ถ้าอยากได้เข้มให้เร่งน้ำเงิน มาถึงกันในขั้นตอนลงสีค่ะ ในขั้นตอนลงสีเนี่ยจริงๆผิวมนุษย์เนี่ยจะมีหลายเฉดสีผิวมากเริ่มผสมพื้นฐานโดยการใช้เหลืองหรือแดงหรือว่าส้มเนี่ยออกมาเป็นในรูปของผิว
เราจะเริ่ม ให้
เพราะอย่างผิวเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะดูเหมือนผิวเหลืองแต่จริงๆอ่ะเราจะมีเส้นเลือดเป็นสีน้ำเงินสีเขียวแล้วผสมกันออกมาเป็นผิวที่เป็นสีไข่
จริง
เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆสีผิวเราเนี่ยมีเม็ดลายละเอียดหลายสีมากที่ลงผิวเนี่ยเรามีตัวเลือกมากพอสมควรค่ะเราก็จะเลือกลงเป็นส้มกับเหลืองไปก่อนตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ดูมีเลือดฝาดเราจะเติมสีแดงเข้าไป
ในกรณี เพราะฉะนั้น ถ้า
หรือว่าถ้าตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ตรงเนี้ยดูมีความเส้นเลือดดูมีความ realistic มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราจะใส่สีเขียวกับสีน้ำเงินทับไปค่ะ เป็นสีของเส้นเลือดของผิวมนุษย์ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไม่อยากให้ผิวเนี่ยมีความใช้เส้นที่หนักมากเกินไป เราจะใช้การตะไบแบบนี้ค่ะ เราจะใช้คัตเตอร์เนี่ยเอาผงฟุ้งๆออกมานะคะ แล้วก็เราจะถูวนไปอีกเทคนิคนึงตอนเด็กที่ใช้บ่อยมาก
นี่ก็เป็น
คือใช้ตั้งแต่เด็กเลยเวลาผลงานส่งครูมันจะออกมาสวย ดวงตาเนี่ยเราอยากให้สีตาเนี่ยมีความฉ่ำเพราะเนื่องจากดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ บริเวณของดวงตาเนี่ยจะเป็นจุดที่เล็กแต่ก็น่ามองที่สุดเพราะว่าเวลาคนมองเนี่ยเราก็จะมองใบหน้าเป็นอย่างแรกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีแววตาเป็นยังไงแววตามันสามารถบอกความรู้สึกได้หลายอย่างตัวตาของทุกคนเนี่ยมันสามารถบอกสีความเป็นสัญชาติอะไรได้หมดเลยอย่างเช่นคนฝรั่งก็จะมีตาสีฟ้าหรือตาสีที่สว่างแล้วก็พอเวลาโดนแสงไฟเยอะๆเนี่ย
สีตาตัวไอริสเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นตาเราโดนแสงรูรับม่านตาเราจะหดลงทำให้เกิดเป็นสีตาที่แท้จริงของเราถ้าเราอยากรู้ว่าดวงตาของเราเป็นสีอะไรกันแน่เนี่ยให้ไปลองโดนแสงแบบจังๆแล้วถ่ายรูปแคปไว้เลยหน้าในตาดำอะค่ะมันจะหดลงและทำให้เห็นสีพื้นที่ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เมื่อ ค่ะ ซึ่ง ตัวเรติน่า ในส่วนของริมฝีปากเราจะใช้เป็น3สีนี้ค่ะซึ่งสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นสีเงาสีชมพูเนี่ยจะเอาไว้เกลี่ยกันเวลาเราลงปากอะค่ะ
เราจะวาดขอบปากไว้ก่อนค่ะเราเนี่ยกำหนดทรงปากที่เราอยากได้ปุ๊บหรือว่าตำแหน่งเงาของปากเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงสีเพิ่มเติมหรือว่าเกรดสีเนี่ยจะทำให้ดูปากหน้าจุ๊บหน้าแบบว่าหน้ามองมากยิ่งขึ้นค่ะเหมือนเราแบบวาดทรงไว้แล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยเฉยๆออกไปไหน
เพราะถ้า เพราะว่า ถ้าเราลงไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยปากเบี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแก้ในช่วงตรงนี้ได้คือเราจะถมน้ำตาลไปขอบๆ อ่ะโอเคเสร็จ แล้วมาถึงอีกจุดหนึ่งในจุดนี้จุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดที่สุดคือเสื้อผ้าใช่เสื้อผ้าส่วนตัวเลยนะรู้สึกว่าปกติวาดแบบดิจิตอลรอยยับเสื้อผ้าก็ว่ายากแล้วนะแต่ว่าพอมาลงสีไม้เราลงไม่เป็นเลยผมหน้าผิวตาปากลงได้หมดแต่ว่าเสื้อผ้า เนี้ยเสื้อผ้าไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราคำนวณไว้แล้วว่าจะไม่วาดเยอะจะวาดคนไม่ใส่เสื้อผ้าก็ยังไงอยู่ก็เลยใส่ไปแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้เรื่องรอยยับอะไรมากมายแต่ว่าเวลาที่เราลงอะค่ะเราสามารถลงแบบไล่สีเพื่อทำให้มันรูปมันเนียนมันสวยได้
ในช่วงของชุดเนี่ยเราอยากจะไล่แสงขึ้นมาแบบว่าอย่างเช่นในเงาของหมวกอะฝั่งนี้เราไล่สีน้ำเงินแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เราจะไล่ขึ้นมาเป็นสีเหลืองโทนสีเขียวประมาณนั้นให้ดูมีความแบบว่าเป็นสีรุ้งขึ้นมาให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะสีมันจะแบบว่ากลืนกันมากเกินไปและอีกอย่างในสีผิวที่เราลงไปรอบแรกเราทับความเป็นแบบว่าสีเขียวสีน้ำเงินอะไรเงี้ยค่อนข้างเข้าไปเยอะถ้าเราใช้สีเดียวในตัวเสื้อผ้าไปเลยเนี่ยมันจะทำให้ดูแบบว่าเฮ้ยภาพมันจะแบบแบนลงไปเลยแบบว่าหน้ามันจะเด่นแต่หมวกมันจะแบนแล้วมันจะไม่ balance กันจะเลือกเติมสีเพิ่มเติมเข้าไปค่ะ ในตรงที่เป็นแบบว่าปีกของหมวกเนี่ยเราจะลงเงาด้วยสีน้ำตาลค่ะทำไมถึงต้องเป็นสีน้ำตาลทำไมถึงรอบนี้ถึงไม่ใช้สีน้ำเงินสีม่วงแล้วล่ะเพราะว่าข้างบนเนี่ยเราจะลงหมวกเป็นสีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่เราเลยมาเบสด้วยสีน้ำตาลเพื่อให้สีเนี่ยดูมีความสมดุลกันมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้แบบว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่น้ำเงินทั้งหมดแต่มันก็จะแบบว่ามีโทนที่ผสมกันอยู่ในนั้นด้วย เสร็จ <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นจริงๆของร้านน้องมีเยอะมากก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะ แล้วก็หวังว่าจะชอบผลงานที่เราเป็นสีไม้งานมือในรอบปี เพราะว่าเราไม่ได้วาดสีไม้มานานมากมือแข็งไปหมดแล้ว แต่ว่าผลงานที่ออกมาถือว่าเราโอเคเลยเราภูมิใจจะมีช่วงหน้าหน่อยที่เราแบบว่าเฮ้ยวาดแบบว่ายังสัดส่วนยังอาจจะไม่ดีพอ แต่ว่า หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ บ๊ายบาย <laughs>